สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้มาสอนหรือแชร์ความรู้อะไรทั้งสิ้นครับขออนุญาตบ่นและระบายนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาวิเคราะห์หรือ reaction เกี่ยวกับงานออนไลน์ รับตัวแทน user เปิด partner อะไรก็แล้วแต่ จะบ่นเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe นะครับช่อง 107 เคล็ดลับ 1 ช่องทางที่จะนำไปต่อรองรับสร้างเฟซแล้วเพิ่มกลุ่มครับบัญชีละ 200 บาท ขั้นต่ำก็ประมาณ 20 กลุ่มขึ้นไปเฟซเปิดใหม่ บางคนมันจะกดเข้าหัวข้อกลุ่มไม่ได้แบบนี้ กลุ่มขายฟรี หรือโปรโมทฟรีก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ซึ่งมันสุ่มครับ random ถ้าคุณไม่มีเพื่อนดึงเข้ากลุ่มที่มีประชากรเยอะๆ หรือไม่ได้คัดเลือกกลุ่มเนี่ย ก็ไม่รู้จะเลือกเข้ากลุ่มไหนดีถูกไหม นะนี่จึงเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ สร้าง Facebook เข้ากลุ่ม เพราะมันจะเสนอกลุ่มที่เพื่อนๆของคุณเน่ยเป็นสมาชิกอยู่ มันจะจับเชื่อมโยงกัน ใครไม่มีเพื่อนเป็นแม่ค้าออนไลน์อะนะ มันจะโชว์กลุ่มอะไรก็ไม่รู้ เป็นกลุ่มส่วนตัวส่วนใหญ่เห็นไหม คำว่ากลุ่มขายฟรีเนี่ยมันเป็นอะไรที่กว้างนะฮะ แต่ดูดินะครับ นี่คือการที่เป็นบัญชีใหม่แล้วเข้ากลุ่ม สรุปนะครับ ไม่อยากเสียเวลาในการกด add เข้ากลุ่มหรือพิมพ์ค้นหาแบบนี้ ผมจึงเสนอบริการนี้นะครับ ก็คือสร้างบัญชีเฟซพร้อมกลุ่มโพสต์หรือแชร์ เรื่องพวกงานออนไลน์ รับตัวแทน partner รายได้วันละหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย สนามซ้อมก็ว่าได้นะครับ ได้การเข้าถึงแบบฟรีๆนะครับเน้นของฟรีก่อนที่จะไปเสียเงินในการยิง ad เพราะหัวข้อที่จะเล่าให้ฟังคือมันไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าคุณจะยิง ad หรือจะโพสต์ฟรีแบบนี้มันอยู่ที่ mindset ความรู้สึกนึกคิดที่ส่งผลต่อพฤติกรรม คุณมี mindset ยังไง คุณตั้งกลุ่มเป้าหมายยังไง ต้องไล่ทบทวนกันก่อนนะครับ ที่จะไปลงมือไม่งั้นจะเสียเวลาเสียความรู้สึก ถ้าไปยิง ad ก็เสียเงินเพิ่ม ต้นสตาร์ทผมจะตั้งไว้ที่ 200 บาท ซึ่งแน่นอนครับ มันไม่ใช่จะทำได้วันเดียวนะครับ ขั้นต่ำมันก็ 3 วันกว่าที่จะมีเฟซและกว่าที่จะมีกลุ่ม นะครับ และกว่าจะเปิด Marketplace มันย่อมใช้เวลา ค่านู่นค่านี่นะครับ ค่าดำเนินการทำเฟซ 200 บาท เพิ่มกลุ่มเข้าไปให้เรียบร้อยเนี่ยถือว่าไม่แพงสำหรับผู้ซื้อนะ แล้วผู้ขายก็ได้กำไรแน่นอน ดังนั้นสร้างเครื่องมือออนไลน์ บางคนที่เขาไม่มีเวลาทำแบบนี้หรือเขาทำไม่เป็น เขาสมัครทำงานออนไลน์เป็น partner แล้วอยากจะกระจาย แล้วไม่ค่อยมีใครทำขาย ต่อให้มีนะครับมันก็ราคาแพง ผมขออนุญาตเสนอนะครับ ใครที่อยากจะติวเข้มอาชีพสร้างเครื่องมือออนไลน์เนี่ยนะสร้างเฟซฟาร์มเฟซก็ว่าได้นะครับ กลุ่มนี้ผมดูแลอยู่นะครับ ก็คือ สายเทา100วิธีสำหรับการเอาตัวรอดใน Facebook ไม่ใช่สายดำนะครับ คือสายเทา มันก็มี 2 วัตถุประสงค์ครับเฟซเพื่อในการยิง ad ต่อไปคือเฟซสำหรับการสร้าง Marketplace การโพสต์กลุ่มเป็นสนามซ้อมนั่นเองนะครับ ค่าตัวมันก็จะถูกกว่า ผมก็จะตั้งไว้แค่ 200 บาทต่อ 1 บัญชี มีการอบรมออนไลน์คือคุณเรียนรู้จากตรงนี้นะครับ 10 ขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับ รองรับทั้ง 2 แบบคือการเลี้ยงไว้เพื่อไปยิง ad และเลี้ยงเพื่อการโพสต์ ไม่เชื่อคุณไป search ดูใน Google เลยนะ การซื้อขายบัญชี Facebook เครื่องมือเหล่านี้ครับ มีขายกันเกลื่อนเลยทีเดียว แล้วจะซื้อจะขายยังไง สร้างยังไงให้ผ่านไม่ให้โดนบล็อกนะครับฟาร์มเฟสต่างๆครับสำหรับใครที่อยากจะมีอาชีพสร้างเครื่องมือออนไลน์สักผมคนนึงอะนะครับ ผมไม่หวงวิชานะครับ เพราะว่าลูกค้ามันเยอะไม่ต้องกลัวว่าคุณจะมาแย่งอาชีพผมหรอกนะครับ คุณจะเอาไปใช้เองนะครับ หรือจะสร้างเพื่อขายอาจจะสร้างเพื่อเอาไว้แจกเอาไว้ต่อรองใครที่มาทำงานกับเรา เราแถมบัญชีเฟซเพิ่มกลุ่มให้พร้อมทำเป็นสนามซ้อมนะก่อนที่จะยิง ad ก็ต้องมีการโพสต์กลุ่มซ้อมก่อนถูกไหมมันสามารถรองรับการยิง ad เบื้องต้นนะครับ เป็นการเลี้ยงบัญชี ดังนั้นนะครับ กลุ่ม100วิธีสายเทาพิสดารสำหรับคนที่เป็นนักลงทุน ชี้วัดศักยภาพของตัวเองว่าทำได้หรือไม่ ถ้าคุณทำได้คุณก็เอาไปสร้างเป็นอาชีพ หรือเอาไปใช้ต่อรองใช้เองก็ได้นะครับ เพราะผมก็ใช้หลักสูตรเหล่านี้ขายเครื่องมือหาลูกค้าทำเองใช้เองครับ และอยากจะเผื่อแผ่ให้พี่น้อง แต่มันก็ต้องมีต้นทุนครับ ทุกอย่างมันมีการลงทุนหมดนั่นแหละ โอเค ช่วงท้าย ผมขออนุญาตบ่นนะครับ ตามที่ผมกล่าวมาข้างต้นว่าเกี่ยวกับการชวนคนทำงานออนไลน์เป็น partner เป็นตัวแทน หา user อะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้ mindset ยังไงนะ หลายคนตกเป็นเหยื่อการโฆษณาครับเพราะไม่ได้ใช้ mindset ของนักธุรกิจออนไลน์หรือนักลงทุนอะไรเลยฮะคุณทำโฆษณาดึงคนเข้ามาคนที่สนใจนั่นคือ คนอยากจะเป็นลูกจ้าง อยากจะรับรายได้รายวันถูกไหม ยิงโฆษณาออกไปที่ inbox เข้ามาเนี่ยแล้วก็ไปล้างสมองกันภายหลัง มันรู้สึกอึดอัดครับ กับการทำแบบนี้เรารู้สึกผิดลึกๆอะครับ ที่ไม่พูดตรงประเด็น ลองปรับ mindset เป็นนักลงทุน ว่ามันคือการลงทุนหาคนที่ลงทุนและได้ผลลัพธ์ที่ดี ในวงการออนไลน์ ไม่ได้หมายความว่าไปเล่นหุ้นหรือการเทรดเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ลงทุนในที่นี้อาจจะเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ เช่นแอปพลิเคชัน partner หรือการทำธุรกิจขายตรงต่างๆ มันก็คือการลงทุนครับ เอาเงินมาวาง แล้วก็ขยายสายงานมันก็คือการลงทุนครับ แต่การจะสร้างคอนเทนต์นั้นไม่ใช่จะพูดว่าลงทุนตรงๆไปมันก็ไม่ได้ครับ มันต้องมีการซิกแซกเอาไปสร้างคอนเทนต์ที่มันหลบหลีกการตรวจจับของโซเชียลของ Facebook ให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใครไม่ชอบขายสินค้า แต่อยากมีรายได้เข้าทุกวัน ใครที่กดไลค์หรือคอมเมนต์คุณก็สามารถที่จะทักแชทโดยตรงหรือ Direct Sale เข้าไปคุยกับเขาได้ แบบลงทุนไม่ขายสินค้า ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สร้าง mindset ลักษณะนี้ครับ ดึงดูดเฉพาะคนลักษณะนี้ครับ คุณจะไม่ปวดหัว ผมไม่สามารถอธิบายให้มันยาวมากไปกว่านี้นะครับ หวังว่าใครแกะคำพูดผม แล้วนำไปปฏิบัติ ผมเชื่อว่าน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ เกี่ยวกับ mindset การทำธุรกิจออนไลน์นะ ในการเขียนคอนเทนต์อย่าลืมไปซิกแซกถ้อยคำดึงดูดคนที่เป็นนักลงทุนเข้ามาทำงานออนไลน์ คุยกันหรือว่าแชท หรือว่าใช้เวลาในการแชทคุยซึมซับกับผมก็น่าจะเข้าใจได้มากขึ้น ใครที่แอนตี้หรือไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ